หลังๆเริ่มแบบขี้อาย
ไปเลย
น้องแก้ว
ครับ
ละครเรื่องสุดท้ายของช่อง
ใช่ครับใช่ครับเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราได้ได้ ร่วมเล่นกับบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยครับก็เป็นละครที่เราตั้งใจทำงานกันมาแบบ จริงเราใช้ระยะเวลาในการทำงานกับเรื่องนี้เยอะมากในเรื่องของบทในเรื่องของการถ่ายทำในเรื่องของ เอ่อ ความสนิทสนมในกองอะไรเงี้ยครับ
ใจหายไหมเพราะเหมือนเราอยู่บ้านหลังนี้มาหลาย
ไม่เรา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 ก็ยังคง ไม่ได้ไปไหนไกลเราก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงยังได้เจอเพื่อนๆที่เคยร่วมงานด้วยกันทำงานด้วยกันเป็นเรื่องปกติ
ซึ่งก็เป็นบทที่ท้าทายเข้มเหมือนกัน
ท้าทายครับด้วยคือเรา พอตัวละครที่มันหรือว่าตัวตัวละครที่มันค่อนข้างที่จะมีความแบบเสียดสีสังคมหรือว่าอยู่ใกล้ใกล้ยุคใกล้สมัยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นเป็นอะไรที่เราต้องทำการบ้านหนักมาก ในเรื่องของการทำงาน
อืมก็ยังอุ่นใจเสมอเพราะมีแม่หนิงมาคอย
ใช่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 
ตาม
ใช่เพราะกลัวผมแบบหลุดปาก
ดูแล <laughs> อะไรคะมีอะไรให้หลุดปากนะคะ
อ๋อไม่มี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 ไม่ได้เจอนานคิดถึงครับ
อ่า อ่าฮะ <laughs> เราไม่เจอนาน
ใช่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 
<laughs> ยังไปเที่ยวกันอยู่
ใช่ใช่ใช่ก็ยังคงเที่ยวทำงานเจอกันเรื่อยๆครับ
อืมคือต่อให้จะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วแต่ว่าก็ยังคง สัมพันธ์ต่างๆมันคงยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ก็ยังนัดกินข้าวนัดไป ทำกิจกรรมร่วมกันก็ค่อนข้างแบบบ่อย
วันหนึ่งมีโอกาสที่ดีก็กลับมาทำงาน
ใช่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 จริงๆแล้วแล้วแล้วแต่โอกาสแล้วแต่โอกาสอยู่อยู่ที่ว่าณตอนนี้เราเราออกมาหาประสบการณ์ ใหม่ๆซึ่งมันใหม่จริงๆเหมือนแบบ เราแบบเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเลยเพราะมันเกิดแบบอะไรหลายๆอย่างขึ้นในในในความรู้สึกของตัวเอง
พี่หนิงจีบจีบเรื่องใหม่บ้างหรือยังหรือแบบว่าอยากให้กลับมาทำงานด้วยกันอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ต้องถามพี่หนิงเลยครับต้องถามพี่หนิงเลย
อ่า ถามถาม
ผมรอผมรอได้
<laughs> เอาเราได้
ใช่ใช่ถามพี่หนิงครับ
อืมมันก็เห็นอ่าเข้มช่วงนี้ไปเที่ยวเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับเที่ยวด้วยทำงานด้วย ก็ค่อนข้างที่จะมีเวลามากขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ได้ relax เหมือนจากที่ผ่านมาเราทำงานหนักถ่ายละครเยอะพอได้ไปเที่ยวมันรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ได้เห็นชีวิตตัวเองอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเราเราเราก็จริงๆเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วในช่วงที่ทำงานก็ก็ถือเป็นถือโอกาสได้เที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็ได้อยู่กับตัวเองได้ ได้รู้ได้วะได้ฝึกวางเป้าหมายในชีวิตของตัวเองมากขึ้นเลย
แล้วเป้าหมายเข้มหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงคะการเติบโตในวงการเข้มเรา plan ยังไง
ก็ยังก็ยังคงถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆเข้ามาเราก็อยากจะทำหรือว่าเลือกเลือกทำงานในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมากขึ้นอะไรเงี้ย ในอนาคตเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะ เป็นแบบไหนหรือว่าอยู่อยู่ยังไงอะไรเงี้ย
มองไปถึงเรื่องธุรกิจบ้างหรือยังคะ
มีมีคิดเรื่อยๆครับมีคิดเรื่อยๆพี่หนิงชักชวนเมื่อวานสองล้านแตก ก็ก็ก็
หรอเลย
ดีใจด้วยครับ โทรไปก็ไม่รับ
เราจะดีใจอยู่
ใช่ใช่ใช่เหมือนไลฟ์สดขายของอะไรเขาเลย
เป็นเป็นแบบไหนที่ทางพี่ที่เข้มมองไว้ว่าธุรกิจที่อยากจะทำ
ก็การดูแลตัวเองแหละครับเป็นแบบ จริงๆอยากทำหลายอย่างมากอยากทำหลายอย่างมากๆซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือทีมฟุตบอลแล้วก็รอดูพวกแบบสกินแคร์หรือว่าอะไรที่มันตรงกับตรงกับสิ่งที่เราได้ใช้มากที่สุดก็อยากจะทำอยากลองศึกษาดูแล้วก็วางอนาคตของตัวเองว่าในช่วงทำงานของเราอยู่ในช่วงนี้ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างเนี่ย
อืมจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันจริงๆพี่หนิงแนะนำยังไงบ้างกับการทำธุรกิจเพราะว่ามันก็ต้องมีทั้งได้แล้วก็เสีย
ครับพี่หนิงไปเสี่ยงมาหมดแล้วครับ
เออ
เขาก็จะเหลือแค่สิ่งที่ทำแล้วไม่ต้องรอทำแล้วคือทำทำแล้วยืนได้เดได้ได้เลยอะไรเงี้ยเราไม่ต้องแบบไปเรียนรู้ผิดถูกยังไงเราจะเอาแค่ข้อข้อที่ถูกต้องของพี่หนิงที่ไปไปเจอมา มาใช้
แล้วพี่หนิงชวนเราร่วมธุรกิจอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะชวนเรามา
อ๋อชวนหรือยัง
ชวนยังชวนยัง
อ๋อความลับครับความลับความลับ
ความลั บ
ใช่ใช่ความลับความลับ
ความเป็นเข้มเองเข้มคิดว่าการทำธุรกิจมันทำให้ง่ายขึ้นหรือว่ามันมันท้าทายมากกว่าเดิม
มันท้าทายครับเพราะว่าเรา เราไม่เคยได้ทำมันส่วนใหญ่เราก็จะทำงานในรูปแบบที่มีมีคนคอยบอกคอยแบบ ให้รายละเอียดว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอมันอยู่ในเรื่องของธุรกิจมันมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามาก
การเป็นคนดังอะเข้มการทำธุรกิจหยิบจับธุรกิจสักชิ้นหนึ่งอะมันมันดูเป็นโอกาสเป็นช่องทางที่ง่ายขึ้นไหม
ๆครับ ผมว่ามันง่ายขึ้นนะเราส่วนใหญ่เราทำงานเราต้องแบบทำงานจริงๆเพื่อที่จะได้เงินมาแต่ถ้าเกิดว่าพอมันเป็นธุรกิจเนี่ยมันก็คงเป็นธุรกิจที่ทำงานให้ให้กับเรามันก็จะง่ายขึ้นในการใช้ชีวิตในอนาคต
การหาสิ่งที่ตอบโจทย์กับคนกับคนใช้กับผู้บริโภคล่ะเพราะว่าบางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่าพอเป็นดาราเฮ้ยของต้องดีจริงๆนะถ้าไม่ดีเขาก็พูดต่อได้ง่ายๆเหมือนกัน
ความซื่อสัตย์แหละครับในเรื่องของการทำธุรกิจที่ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคจะเป็นอะไรที่ทำให้ยืนยืนอยู่ในสายงานธุรกิจได้นานที่สุด ผมเป็นนักธุรกิจแล้วเหรอ
ยังสิเตรียมเตรียมไง
อย่างใน
ยังใช่ไหม
เตรียมไง
อนาคต
ผมยังอ๋อซ้อมเหรอ
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อม
อันนี้คือซ้อมผมเหมือนแบบผม
ความความ
ผมเป็นนักธุรกิจไปแล้ว
ความกังวลกับการทำงานกับคนใกล้ชิดนะคะเข้มเรารู้สึกไหมคะว่ามันอาจจะในอนาคตอาจจะมีความแตกคอหรือไม่เข้าใจเรากังวลเรื่องนี้ไหมในอนาคตต้องร่วมงานกับคนใกล้ชิด
ครับ ไม่ครับไม่คือยิ่งใกล้ชิดเราก็ยิ่งแบบรู้จักกันในรูปแบบในสิ่งที่อันไหนใช่ไม่ใช่อันไหนได้ช่องว่างที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมันมันมีข้อที่ต้องแบบเตือนกันเราสามารถเตือนกันได้ในรูปแบบของเพื่อนอะไรเงี้ยครับในในสิ่งที่มันส่งเสริมเราไปในอนาคตได้เราก็จะบอกกัน
จะเป็นรูปเป็นร่างให้ได้เห็นเมื่อไหร่คะ
ไม่แต่ รอติดตามครับต้องรอต้องรอต้องรอ
อ่าทุ่มไปเยอะไหมคะกับธุรกิจนี้
ฮะ
หรือว่ายัง
ยัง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 แต่แค่แบบมีแนวโน้มคิดไว้แล้วก็มองมองหลายๆอย่างแหละครับว่าเราอยากจะทำอะไรอยากทำเบื้องหลังไหมอยากจะทำธุรกิจในด้านอะไรบ้างก็พยายามศึกษามากขึ้นพอเรามีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นเวลาเรามากขึ้นก็พยายามศึกษาหลายๆอย่างที่เราชอบและถนัดและอยากจะทำมันจริงๆอะไรเงี้ยก็คงได้แบบได้เริ่มทำเร็วๆนี้เพราะก่อนหน้านี้เป็นเป็นคนขี้เกียจ
ยัง
พอตอนพอออกมาแล้วเราก็จะแบบว่าเออ
ต้องขยับ
มีอะไรให้ทำแล้วมันจะรู้สึกแบบขยันมากขึ้นอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงไม่ได้ควรมีอาชีพเดียวเข้มมองว่าเราควรต้องมีอาชีพมากขึ้นในวิกฤตแบบนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่ เป็นอาชีพเพิ่มเติมให้กับเราอีกอีกหนึ่งอย่างดีกว่าครับเพราะว่าบางทีนักแสดงก็ศิลปินดารามันมันมันค่อนข้างที่จะเติบโตขึ้นแบบเรื่อยๆในทุกวันเลยก็มีในเรื่องในเรื่องของกระแสอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า ในอนาคต ควรวางก็อยากจะรีบวางไว้ในเรื่องของธุรกิจ
ทำไมเข้มถึงบอกว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจอะก่อนหน้านี้อะ
การ
คือบางทีเราเราเราทำงานด้วยความที่ ผมเป็นคนโชคดีที่โอกาสเข้าหาผมอะแบบเยอะแล้วเราเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้คิดหรือทำอะไรด้วยด้วยตัวเองมากนักใช่ใช่ใช่เราก็จะแบบคอยฟังและทำตามคำสั่งคอยฟังและทำตามคำสั่งจนเราแบบไม่ไม่รู้ว่าเรากำลังต้องการอะไรอยู่ในในตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอพอออกมาแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันก็คงดำเนินด้วยด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพอออกมามันก็เลยแบบได้เริ่มคิดเริ่มทำอะไรมากขึ้นเลย
ปล่อยทิ้งไป
ตัดสินใจที่รู้สึกว่าเราต้องลุกขึ้นมากระตือรือร้นทำเพื่อตัวเองบ้างแล้วแหละ ยังไงคะ
ก็คนที่บ้านเริ่มแก่แล้วครับ
เออ
เขาแบบเวลาป่วยเวลาอะไร <laughs> ต้องต้องแบบต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเรายังคงใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆหรือว่าไม่ได้สนใจในเรื่องของสายอาชีพของตัวเองเท่ามากมากเท่าเดิมมันก็คงเป็นอะไรที่มันผ่านและหายไปได้เร็วอะไรเงี้ยก็เลย หลังจากนี้เราก็คงต้องหาอะไรให้ตัวเองได้ทำ
อยากสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง
มากขึ้น ใช่ใช่เริ่มเริ่มมั่นคงแล้วเดี๋ยวก็เลขสามแล้ว
เออ
ใช่ใช่
อีกไม่กี่ปี
อีกไม่กี่ปีสองปีครับ
อีกกี่ปีนะ
สองปี
สองปี
ก็เลยต้องต้องรีบวางไว้เผื่อแบบได้ ก็ก็คงเป็นความสนุกที่ได้ทำแหละครับ
ที่ผ่านมามีคนเคยพูดถึงเรื่องนี้กับเข้มบ่อยๆไหมว่าแบบเฮ้ยเริ่มได้แล้วไหมหรือว่าเราหรือว่าเรา ตั้งคำถามให้กับตัวเองหรือเอาหาเป้าหมายกับตัวเอง
มีเยอะครับมีเยอะแต่เราแค่รู้สึกว่าโอกาสที่เรามีเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ลำบากอะไรในสิ่งที่เรามีเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็พอมาถึงตอนเนี้ยมันเริ่มแบบ เริ่มโตขึ้นมากเรื่อยๆเราเราจะอยู่แบบนิ่งๆไม่ได้แหละ
เออ
เราก็ต้องหาอะไรที่มันแบบมั่นคงมากขึ้นวางแผนอนาคตของตัวเองมากขึ้นในการใช้ชีวิต
มั่นคงเพื่อเพื่อเริ่มต้นไปสู่คู่ชีวิตหาคู่ชีวิตด้วยหรือเปล่า
ไม่เสี่ยง ถ้าสามสิบยังไม่มีแพลน ผมจะเดินทางรอบโลกแล้ว <laughs> จริง
อันนี้คือ
แต่ว่ามีโอกาสอีกสองปี
ๆมันหายากนะพี่มันไม่ได้แบบ
สองปี
ง่ายๆอ่ะถ้าอีกอ่ะผมก็วางไว้ถ้าแบบ สามสิบแล้วยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าในเรื่องของความรัก ผมไปแล้ว
เออ
ผมจะเดินทางรอบโลกแล้วจะไปเที่ยวคนเดียวแล้วอะไร
ไม่อยาก ไม่น่าเชื่อว่าหล่อขนาดนี้ไม่มี
เพราะว่าเออเข้มก็อยู่ในหลายสังคมด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่มันถามว่ามัน มันเจอไหมเราเราเจอในรูปแบบเพื่อนหมดเลยแล้วการแบบการได้รู้จักกันการได้เรียนรู้จากใครอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะเออซึ่งเราเป็นคนที่ เริ่มคุยไม่ไม่ค่อยเก่ง ในในในความแบบถ้าแบบไอ้ยชอบชอบเลย
อืม
ใช่ใช่ถ้าใช่คือใช่เลยอะไรเงี้ย
หรือมันกลายเป็นว่าเราจะมีใครสักคนหนึ่งมันต้องมองไปถึงเป้าหมายที่มันไกลขึ้นเออ
เดียวกันใช่ใช่ถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามามันก็คงมีเป้าหมายที่มันตรงกันแล้วอยู่ด้วยกันเราไม่ต้องแบบไม่ต้องมีปัญหาอะไรในในเรื่องของการคุณเป็นแบบนี้คุณเป็นแบบนี้คือเข้ามาแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันจบแล้วพอแล้ว
มีเข้ามาหยอดจีบๆบ้างไหมคะ
มีเหรอ
<laughs> มี
มีมีเหรอ
เออ
ผู้ชายนะ
เออ
มันมันก็มีมีเข้ามาเรื่อยๆแหละครับ
เออแล้วเรา
แต่ว่ามันมันก็แบบยังไม่ได้ ยังไม่ใช่ในสิ่งที่เราหาอยู่
คนแบบไหนที่ทำให้เข้มรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละ
หวั่นไหวเออ
ตอนนี้นะครับแบบไหนก็มาเถอะ
<laughs>
<laughs> แบบไหนก็ได้ฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็เหงามานานแล้ว
โอ
เออแบบไหนก็ได้คือบอกว่าหล่อหล่อจริงๆก็คือ
้
เออใช่ใช่ใช่
เป็นคนมี detail ไหมคะกับกับเรื่องแบบ สาว
คือจริงๆแค่
ๆ
เราเป็นคนมีโลกส่วนตัวกันเหรอเข้ม
ครับก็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 ค่อนข้างเยอะโลกส่วนตัวของตัวเองก็ค่อนข้างแบบเยอะแต่ก็ พยายามทลายหลายๆอย่างที่เราเคยเชื่อว่ามันถูกเคยเชื่อว่ามันใช่เคยเชื่อว่า สิ่งที่เราทำทำอยู่มันถูกอย่างแบบ introvert เกินไปเข้าสังคมยากหรือยอมรับในความกลัวของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยเรามักจะแบบคอยบอกตัวเองว่าตัวเองเก่งเสมอแต่พอเราต้องไปเจอในสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามความกลัว พอมันข้ามมาแล้วมันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไร ใช่ใช่หลายๆอย่าง
ตอนนี้ ตอนนี้พยายามปรับอยู่ว่าแบบเออเข้าสังคมมากขึ้น
พยายามครับพยายามปรับมากขึ้นคุยกับคนมากขึ้นครับ
เออ
อ่า
ก่อนหน้านี้ก็จะแบบอยู่แค่แบบกลุ่มที่เราสนิทจริงๆก็จะสนุกแค่กลุ่มแบบเฉพาะที่เราอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อีกสองปีสำหรับเข้มคือแฟนยังหายาก
ครับ
สำหรับมุมมองเราใช่ไหม
ครับ
ขนาดเข้มแฟนยังหายาก
ใช่ใช่หายากมันหายากนะพี่มีแฟนไหม มีแฟนปะ
<laughs>
หรอ
แล้วเข้มคิดว่าอีกสอง
มันหายากนะ
อ่ะอีก
อีกสองปีจะมีแฟนหรือว่าได้เดินทางรอบโลกคะ
ไม่รู้เลยอ่ะถ้าคือในอนาคตอ่ะคือคือก็มีคิดกับตัวเองไว้แล้วว่า ทำไมดวงความรักเรามันอาภัพขนาดนี้นะ
หรอ นี่กูเรียกกูมีเลย
<laughs> ผมว่ามันต้องมีผสมเลือดของผมอยู่ในทุกปีอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตอบอีกทีหนึ่งในในในวันข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงได้เจอกันเร็วๆนี้แหละครับ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อาค่ะเข้มมาช่วงนี้
ก็เห็น
น้ำท่วมค่ะมาอีกแล้ว
ท่วมอีกแล้วคือจริงๆเราท่วมจนเป็นแบบเรื่องปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะเออต้องจริง
<laughs> ในเรื่องของน้ำท่วมจริงๆก็ก็รอ รอ หน่วยสเกลของร่วมกตัญญูแหละครับ
ๆค่ะ
ถ้าส่งมาว่าที่ไหนหนักจริงๆเราก็จะลงพื้นที่
ก็คือเตรียมพร้อมเสมอ
พร้อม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 
จริงๆทุกครั้งที่ที่เข้มได้ลงพื้นที่ไปอ่ะมันมันเติมเต็มกำลังใจชาวบ้านเขายังไงบ้างคะ
เอาจริงๆนะเราเรามักจะมองไม่เห็นคุณค่าบางอย่างที่อยู่รอบข้างเราอะ คือไม่ว่าจะเป็นที่นอนอาหารการกินต่างๆเราจะมองว่ามันคือความเคยชินหรือความธรรมดาที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายหรือว่าชีวิตเรา การที่เราได้ไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่มันมีคุณค่ามากเลยนะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าสิ่งรอบรอบข้างบางคนเนี่ยที่เราไปช่วยเนี่ยต้องนอนบนหลังคา ต้องแบบอพยพขึ้นมาที่ไม่ใช่บ้านตัวเองทรัพย์สินหลายๆอย่างที่อยู่ในบ้านก็เอาออกมาไม่ได้นี่มันคือแบบปัจจัยของชีวิตจริงๆว่า ในสิ่งที่เรามีควรควรพึงพอใจควรดีใจในสิ่งที่เรามีได้แล้วอะไร
ชาวบ้านเขาก็ได้กำลังใจที่ดีพอเห็นเข้มลงไปรณรงค์แบบ
ใช่ใช่ การที่ผมไปแบบนั้นอ่ะผมได้ได้เติมพลังให้กับตัวเองแบบเยอะมากเราจะมองเห็นแบบความลำบากที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งตั้งรับไว้ในเรื่องของเอ่อพี่น้องประชาชนที่แบบ เขาเรียกว่ามีผลกระทบถูกผลกระทบอะไรเงี้ย อืมก็ไปก็หนึ่งเราได้รอยยิ้มสองเราได้คำอวยพรจากคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยหลายๆที่ซึ่งจริงๆอุทกภัยมันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
ตอนนี้ก็คือรอก่อนรอจากทางฝั่งรายงานมา
รอรอ ใช่ใช่ใช่
ก็พร้อมลุยใช่ไหมคะ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
เออ
ซึ่งตกมาปีนี้ทุกคนก็อยากจะไปด้วย
ค่ะ
เพื่อนๆที่เป็นนักแสดงก็อยากจะไปร่วมร่วมช่วยถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากอยากให้ทำอยากพอเราไปเราเราก็จะเห็นแบบภาพที่ มันเลียวจริงๆว่ามันเป็นแบบนี้เราเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังเขาก็บอกว่าเฮ้ยอยากทำว่ะอยากไปด้วยว่ะอยากลุยด้วยอะไรเงี้ย
เข้มส่งกำลังใจหน่อยละกันค่ะจังหวัดน่านค่ะช่วง
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพี่น้องชาวน่านทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปเราถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราพอช่วยได้เดี๋ยวเราเจอกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เข้มเข้มละครกับคุณคุณเปิดใช่ไหม
อะไรนะครับ
ซีรีส์เรื่อง เปิดไปแล้ว เปิดไปแล้วเออ จบแล้ว จบแล้ว
ยังยังยังไม่จบ
ยัง เป็นไงบ้างร่วมงานคนก็ยังแบบจิ้นฟินกันอยู่ในคู่กัน คนก็เห็นภาพคู่แล้วคู่นี้จิ้นฟินแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับ แฮปปี้
สิงคโปร์ก็ผ่านไปแล้ว
อันเข้มกล้องนี้หน่อยค่ะ โอเค